ได้เวลาเริ่มมัดมะเขือเทศอีกครั้ง ได้เวลาผูกแตงกวาและองุ่นแล้ว เพียงใช้ลวดมัดทำสวนนี้ ต้องการยาวแค่ไหนก็ดึงได้เอง จากนั้นจะตัดโดยอัตโนมัติเพียงกดปุ่ม จากนั้นบิดสองครั้ง กล่องเล็กๆ นี้จะอยู่กับคุณหลายปี สิ่งนี้ยังสามารถนำมาใช้ซ้ำได้ เลิกใช้เชือกมัด แดดและฝนจะทำลาย สายรัดสวนนี้ใช้งานง่าย คุณสามารถตัดได้มากเท่าที่คุณต้องการ มันใช้กระบวนการห่อพลาสติก ขันให้แน่นด้วยการบิดเบา ฮ่าฮ่า อีกทั้งยังสามารถปกป้องพืชไม่ให้ตัดง่ายไม่ง่าย สีก็เหมือนพืชซ่อนเร้นและสวยงามมาก ถุงผูกนี้สามารถผูกต้นกล้าแตงกวาและต้นกล้าเคเริบ คุณยังสามารถรวมสายเคเบิลข้อมูลที่กระจัดกระจายได้ทุกชนิดไว้ที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าแบบต่างๆ กิ่งไม้และต้นกล้าผักสวนครัวอยู่ที่บ้าน เราสามารถใช้สายรัดสวนนี้ ไม่เป็นสนิมและทนต่อการกัดกร่อนใช้งานง่าย สามารถยึดได้ด้วยการบิดเบาๆ ด้วยมือ ตัดได้มากเท่าที่ต้องการ การมัดก็ง่ายเช่นกัน มีสวนผักหรือสวนที่บ้าน สามารถใช้สำหรับการยืดผมและการจัดทรง ง่ายต่อการใช้ สามารถใช้สำหรับการมัดหลวมเขียวขจี แก้ไขพอโฮส เถา ตัดให้ยาวเท่าที่คุณต้องการ สะดวกและใช้งานได้จริง ใช้ได้นานเท่าที่คุณต้องการ ตัดด้วยสัมผัสเดียว สายลมและแสงแดดจะไม่สลาย ทนต่อการกัดกร่อนและไม่เป็นสนิมง่าย หมุนเบาๆ เพื่อยึด มันมีความยืดหยุ่น สามารถงอได้ตามต้องการ นอกจากนี้ยังซ่อนเร้นและสวยงามด้วยต้นไม้สีเขียว